กลับมาแล้วคุณผู้ชมค่ะวันอังคารแบบนี้เราก็ต้องมาคุยกันถึงประเด็นหญิงหญิงชายชายนะคะ วันนี้อยู่กับคุณภาคกุ้งค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ะ
ะ
สามสาวกระทิงเปี่ยวนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยทำไมหยาบคายกับพวกเราอย่างนี้
หยาบคายอะไร
กระทิงเปี่ยวคือยังไง
กระทิงเปี่ยวก็คือกระทิงเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ดู
แข็งแรง
สง่างามนะ
อ่า
เออ
ดูแข็งแรงนะ แล้วก็เป็นกระทิงเปลี่ยวก็คือเป็นกระทิงที่อยู่เปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยว แล้วก็มีความเป็นศักดิ์ศรีของตัวเอง
โอ
นี่ผมเชิดชูพวกคุณนะฮะ
เออ้
สวยนะ
โอเคค่ะ
ถือว่าชม
ถ้าบอก
ปลื้ม
นะ
พวกคุณสามสาวอีเม่นอย่างเงี้ย
เออก็ไม่ด
มันอีกเรื่องหนึ่งสามสาวเก้งกวางอะไรเงี้
ี
อ่าโอเค
ยมันก็ไม่ได้
ค่ะเอา
โอเค
ครับ
วันนี้มี
ค่ะ
ผม
ประเด็นอะไรมาฝากคะ
วันนี้มีประเด็นที่นะฮะชายหนุ่มและหญิงสาวต้องรู้ไว้เลยนะครับผม7สิ่งที่ผู้หญิงควรรู้กับผู้ชายนะครับ คือ ผู้ชายเนี่ยอย่างแรกเลย ผู้ชายเขารู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไร
รู้เหรอ
รู้แต
ไม่จริง
่
แต่อะไร
เขาจะไม่ทำอย่างนั้นบ่อย
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวเหลิง
ๆอย่างเช่นรู้ว่าชอบช้อปปิ้งเขาก็พาไป
อ่า
จะซื้อกระเป๋าเขาก็เอ้ยดีเหรอเลือกกันนานๆหน่อยใจเย็นๆอย่าเพิ่งซื้อสุรุ่ยสุร่าย
อ่า
คือเบรกบ้างเบรกบ้างไม่ได้ยอมตลอด
อะไรอย่างนี้ คือเขาไม่ได้แบบว่าเขาจะเก็บพวกนี้ไว้เพื่อเป็นโอกาสพิเศษ
อ
อืม
คือแบบว่ากระเป๋าเซอร์ไพรส์ซื้อให้หรือว่าโอเคไปช้อปปิ้งนานๆทีโอเคอยากได้ซื้อเลยแต่ไม่ใช่
ืม
อ๋อ
ว่าทุกอาทิตย์ซื้อกันใบละอาทิตย์ใบละเดือนอย่างนี้
งั้นเวลาที่เราไปกับเขาแล้วเขาไม่ซื้ออะไรให้เราคิดไว้เลยว่าเดี๋ยวเขาต้องเก็บเซอร์ไพรส์แน่
นี่แหละใช่เลยคิด
พอถึงวันที่มันจะเซอร์ไพรส์เรามันไม่เซอร์ไพรส์นี่โบกับบานเลยนะ
ถึงกับโบกับบาน อันนี้แล้วแต่คนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคือจริงๆเขารู้ว่าผู้หญิงชอบอะไรจริงๆรู้แต่ว่าเราเนี่ยจะเก็บเอาไว้ไง
เออ
อ่
อืม
ไม่เปิดเผยซะ
า
หมด
keep cool keep cool
ดอกไม้ให้ในวันที่แบบมีพิเศษหรือว่าอาจจะเซอร์ไพรส์บ้างบางทีแบบหัวนอนหรือว่าโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มีบ้างไม่ใช่แต่ไม่ใช่ทุกวัน
เออ
ไม่ใช่อย่างนั้นกระเป๋าซื้อให้เพชรมีแบบจังหวะสำคัญ
อ๋อ
เออ
ห้องบางทีเปิดเข้ามาลูกโป่งเต็มห้องเลยนอนกีบกุหลาบโรยโปรยเปื้ออยู่อย่างเงี้ย
อุ้ย เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้น
โอเค
น่าจะเป็นหนังโป๊แล้วล่ะต้องเป็นเลดแล้วล่ะ
เออ อันนั้น
แล้วแต่รสนิยม
เออเออเออ
บางคนชอบทำแบบนี้
เออ
เออ
นะฮะอันนี้เรื่องที่หนึ่ง
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่สองครับที่ผู้หญิงควรรู้เกี่ยวกับผู้ชายนะคือผู้ชายอยากเป็นคนโรแมนติกนะฮะจริงๆแล้ว
อ
อืม
ืม
เชื่อหรือเปล่า
ไม่เชื่อ
ไม่จริงอ่ะไม่เห็นทำอะไรโรแมนติกสักอย่าง
นี่ไงพวกคุณก็เถียงกันแบบเนี้ยพวกค
ทำไมลุ่ะ
ณถึงไม่ได้ความโรแมนติกจากผู้ชายไงบางทีคุณต้องแกล้งโง่บ้าง
อ๋อเราเลยไปกระทิงเปลี่ยวอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม
เหรออ๋อ
อืม
คุณอย่าไปเร็วคุณอย่าไปรู้ทันเท่าทันผู้ชายคุณจะเก่งเกินไปคุณต้องแบบ
เออเออ
อ๋อ
อุ้ยวันนี้วันเกิดอีก2 อาทิตย์วันเกิดนะอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณต้องแบบเหมือนกับไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรให้
ทำเป็นลืมทำเป็นลืม
บางทีเขาเซอร์ไพรส์คุณเห็นแล้วมีคนสะกดรอยคุณรู้แล้วเอ้ยดอกไม้ตรงนี้ของมาแล้วป้ายชื่อตรงนี้ไม่เขียนชื่ออ่ะคุ
อ่า อ่า
เออ
ณรู้หมดแต่ว่า คุณก็อย่าทำเป็นรู้ไง
อย่าไป
เออ
คุณต้องแบบใส่ไอ้เธอเซอร์ไพรส์ฉัน
รู้นะว่าทำอะไร อ๋
อ๋อ
อ้าว
อ
ก็ทำไมถ้าจะเซอร์ไพรส์ทั้งทีก็ต้องทำให้มันเนียนหน่อยแหม
บางทีผู้ชายทุกคนก็ไม่ได้เกิดมาในสาย production ทั้งหมด ไม่ได้มาเป็นโปรดิวเซอร์
เออชอบ
มันก็แบบไม่ได้เก่งขนาด
เออเออ
เออเออ
นั้น มันก็ไม่ได้อยู่สายวงการบันเทิงมันก็แบบเป็นคนธรรมดาทั่วไปก็แบบอาจจะโจจับพิรุธได้
เออ
เออ
ไม่ได้มีแบบทีมงาน100 กว่าชีวิตมาช่วย
ทำได้เท่าที่ทำ
เออเออเออ
เหลือ บางทีทำคนเดียวซื้อดอกไม้เองต้องไปซุ่มดักเองต้องมาเขียนการ์ดเอง
โอ้ยดูน่าสงสารทันทีเลยอ่
เออ
นั่น
ะโอ
เออ
ไงคุณต้องเข้าใจ้เขา
เห็นใจ
ค่ะ
เออ
นะฮะแต่ข้อมูลที่เขาเขียนมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกผู้ชายเนี่ยชอบกอดจูบ แล้วก็ทำเหมือนกับที่ผู้หญิงชอบเหมือนกันนี่เขาบอกอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
ก็โรแมนติกไงการกอดจูบโรแมนติกไหม
อืม จริงเหรอ
ก็
อ่ะสมมติอ่ะแต่เราจะชอบเห็นเวลาผู้หญิงแบบไปควงแขนบ่อยๆซบบ่อยๆก็
เออ
ผู้ชายก็จะแบบเอ้ยตัวเองอายเขาแบบอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น
อืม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 
outdoor อายเขาแต่ถ้าอายเขานี่ให้คิดเลยนะฮะว่าเขาไม่แน่ใจกับคุณหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
อ๋อ
คุณเป็นแบบ ของเล่นของเขาหรือเปล่าคุณต้องคิดนะ
อ
อ๋
ฮะแต่ว่าถ้าเกิดอยู่
ืม
อ
สองคนแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาจะโรแมนติกบ้างเนี่ยบางที จุ๊บหน้าผาก สไลด์มาที่แก้ม
โอ้โห
แล้วปาดมาที่แก้มขวา
อืม
แล้วลงมาที่คาง
เออแล้วสไลด์ขึ้นรูจมูกโอ้ย
แล้วฟืดขึ้นไปที่หัว อันนี้ถือว่าโรแมนติกมาก
นี่จูบหรือทารองพื้นคะอื้อหือทั่วหน้าขนาดนี้
แล้วแต่จะคิด แล้วแต่สไตล์
เอ้ ย
เออ
บางทีอัดจุ๊บนิดเดียวพออะไรเงี้ย
เออนี่ปลาซ็อกเกอร์หรือเปล่า
อ่า อันนี้
ครับผมนะฮะดูดตู้จะบ้าเหรอเอามาต่อกันดีกว่า
ดูดไปเรื่อย เออ
เรื่องที่3ครับเขาบอกว่าถ้าสาวคนไหนบอกให้ผู้ชายโทรหาแล้วก็เชื่อดิ
ค่ะ
เขาไม่โทร
เขาไม่โทร
มันไม่โทรจริง
แต่ในกรณีนี้เป็นกรณีที่ต้องเป็นกรณีที่แม่ของลูกนะ คือผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้หวังว่าเป็นแม่ของลูกไม่เอา
เออ
one night stand นะ
ๆอ่าฮะ
เพราะ one night stand เนี่ยมันโทรยิกเลย
เออ
อ่ะ
เออ
ไม่นับไม่นับไม่นับเรานับเป็นแบบแม่ของลูกคือแบบว่าในถ้าเกิดขออยู่ๆคุณบอกว่าเธอโทรมาหาฉันสิคืนนี้เ
อ่า
อืม
พิ่งเคยเจอเพิ่งเคยรู้จักกันเลยเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายรู้สึกกลัวนะ โอ้โหนี่เราไปแย่ใครเนี่ยไก่แก่แม่ปลาช่อนที่ไหนเนี่ยทำไมเชี่ยวชาญขนาดนี้
เออเออ เออ
อ่า
นัดเจอคืนแรกโทรหาให้โทรหาเลยอย่างเงี้ยบางทีมันจะเว้นไปสัก
อืม อืม
2-3 วันอาทิตย์หนึ่ง
อ
เออ
สวัสดีครับจำได้ไหมครับที่เราเจอกันที่สวนสาธารณะวันนั้นนะครับที่ผมเข้าไปขอ
ืม
อ่า
เบอร์คุณนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบอยู่แบบ
อืม คือเว้นเพื่ออะไรพี่
เอ้านี่คือการดูเชิง
อื
ให้อยากจะเจอเราบ้าง
ม
อ๋อเห
ไม่ที่สำคัญ
เหรอ
รอ
ผู้ชายอยากเป็นผู้ล่าอยากจะเป็นคนบุกเองกันที่เราไปบอกเขาว่าโทรหาฉันสิเหมือนกับแบบเราล่าเองอะ
นี่ไง
ไม่
เออ
นี่ไง
งาม
นี่ไงแต่บางจังหวะก็ถือว่าไม่ผิดนะ
อ่าอ่า
เออ
บางจังหวะถ้ามันลงตัวมันโอเคจริงแบบก็ถือเป็นการทอดสะพานอย่างหนึ่ง
อ่า
เออ
เออ
ผู้ชายก็ถือว่าไม่น่าเกลียด
อ่ะ
อืม
อืม
ถือว่าเข้าทางเหมือนกัน
เออ
โอเค
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ต้องรอให้ผู้ชายเป็นฝ่ายโทรไป
นะฮะ
อ่า
ก็น่าจะดีกว่า
เออเออ
นะฮะต่อ
ค่ะ
อ่า
มาครับข้อที่4ครับข้อนี้จริงๆนะผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่แต่ว่าในโพลเขียนมา
อืม
อืม
ผู้ชายส่วนมากไม่แคร์หรอกว่าเขาจะดูเป็นอย่างไร หมายถึงว่าไปเจอผู้หญิงเนี่ยลุคของเขาจะเป็นอย่างไรเขาไม่ค่อยแคร์
อืม
เน้นนะว่าเป็นผู้ชายแท้ๆ
อืม
ถ้าผู้ชายไม่แท้เนี่ยเนี้ยบตั้งแต่ปลายผมเส้นบนยันเล็บเท้าด้านล่าง
โอ้โห
ไม่จริงแต่ผู้ชายบางคนดูแลตัวเองตั้งแต่ปลายผมเส้นบนยันเท้าเส้นล่างก็มีนะ
เนี้ยบ ก็มีไงก็มี
เออ
เออ
แต่ผู้ชายจริงๆแล้วลึกๆของเขาเขาไม่ได้อยากให้ผู้หญิงเห็นผู้ชายแบบ
เออ
perfect ตลอด
อ๋
เขา
อืม
อืม
อยากให้เห็นในมุมแบบว่ามุมตื่นนอนใส่บ็อกเซอร์เซอร์เสื้อ
อ
เออ
กล้าม
อ่า
เออ
มุมแบบเหงื่อผมไม่เนียบ
ถ้าคุณไม่ใช่ณเดชน์มันก็ถ้าทำอย่างนั้นมันก็ไม่โอเค
อ่า
ใช่อันนี้
ไง
อื
นรกไง
ม
จะบ้าเหรอมาเทียบอย่างนั้น
เอ
ปะโถ
อ
นั่นแหละจริงแล้วเขาไม่อยากให้
เออคือไม่คือเขาอยากให้เห็น part สบายๆของเขาบ้าง
เออไม่ใช่แบบ
บ้าง
perfect ตลอดเวลาอย่างผู้หญิงเนี่ยก็ต้องมองว่าแบบเอออยากเห็นแบบตัวเองสวยตลอดเวลาอะไรอย่าง
เออ เออ
ใช่
เงี้ยใช่
เออ
ยิ่งใน part แรกก็เจอกันยิ่งถ้าไม่เนี้ยบเนี่ยแล้วผู้หญิงชอบผู้หญิงมาคุยต่อเนี่ยแสดงว่าโอ้โหใช่เลย
ไหม
เห
ใช่เลย
คือ
รอ
อย่างเงี้ย
ไม่ต้องปรุงแต่งแล้ว
เออเออ
อ่า
ปรุงแต่งในเฉพาะวันที่แบบสำคัญสำคัญหรือว่าจุด
อ่า
เออ
อยากให้เห็นจริงๆ
อ
เออ
ประมาณนั้นข้อต่อมาครับผมเขาบอกว่าแต่
่า โอเค
เออ
ข้อ5นะฮะแต่ผู้ชายอยากให้ผู้หญิงช่วยเขาในเรื่องแต่งตัวจริงๆนะ
อ๋อเหรอ
อ่ะ
คือบางทีเนี่ยการที่ให้ผู้หญิงมาช่วยเช็คเรื่องของการแต่งตัวให้เนี่ยมันโรแมนติกนะตัวเองอาจจะไม่ยังไม่ใช่แฟนกันแต่
อืม
เออ
ว่าคุณครับวันนี้ผมเป็นไงบ้างฮะเนี้ยบหรือยังฮะ
หล่อมากเลยพี่ผ้าวันนี้จิ๊บชอบที่เอาลายแบบลายตารางมาบวกกับสกอตข้างในมันดูแบบ
ช่วยเช็คสูทหน่อยได้ไหมช่วยเช็คสูท
เป็นการแบบ create มาก
เออ
นี่พอผูกโรแมนติกพอผูกเนคไทปุ๊บมันดูโรแมนติก
เออ อืม
มาแล้วได้เงยหน้าขึ้นมามองตากัน
อ่ะ
โอ้โหเนี่ยแล้วมือมาโดนบางทีแบบมันโดนจุดโฟกัสสปุตนิกสปิกนุกเงี้ยนะแบบโอ้โหแจ่มเลยนะครับผมเนี่ยนะ
สบตา ตายตาย
เออ
ดูความเรียบร้อยผูกเนคไทใส่สูทให้มันก็มีความโรแมนติก
อ๋อ
อ่า
อืม
บางทีถ้าโรแมนติกสุดๆก็คือใส่กางเกงให้เลยนี่โรแมนติกมาก
เออเออไม่ได้
ใส่กางเกงในให้ด้วยกางเกงให้ด้วยใช่ไหม
อันนั้นไม่น่า
จะบ้าเหรอ
กี่
เฮ้ย
ใส่กางเกงใน
ขวบกี่
อ๋อเหรอ
ให้ไม่โรแมนติกแล้ว
ขวบ
เออเออเออ
และข้อ6เขาก็บอกว่าหนุ่มๆอยากมีแฟนแบบแม่เชื่อไหมฮะ
ค่ะ
เหรออยากให้ดูแลแบบแม่ดูแลลูก
คือแม่กับลูกเนี่ยมันแน่นอนนะเราอยู่กับแม่มาตลอดเรารู้สึกว่าแม่คือผู้หญิงที่
อืม
perfect ผู้หญิงที่ดูดีในสายตาเราผู้หญิงที่อบอุ่น
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดแฟนเราอบอุ่นหรือว่าผู้หญิงเราหมายปองอบอุ่นแบบแม่ได้มีความอุ่นแบบแม่ได้เราจะรู้สึกดี
อืม
อืม
นะฮะรู้สึกดีเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบปรึกษาได้ทุกเรื่องด้วย
อ่า
อื ม
แม่สนิทกัน
อ๋อ
อืม ก็เลือก
อบอุ่น
ก็เลือกแฟนที่อายุใกล้เคียงกับแม่สิง่ายดี
เออก็จะได้แบบ
ใช่ครับก็เป็นรุ่นเด็กกับป้าไปคุยจะบ้าเหรอไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งคือลูกเนี่ยได้รับน้ำนมจากแม่
แล้วใช่
อ่าฮะ
เลย
ครับผม อะไร
<laughs> อะไร
แล้วยังไงต่อ
ก็มีความอบอุ่นไง
อ่า
อ๋อ
ผู้ชายก็ <laughs> อันนี้ไม่
พี่พา
พูดแล้วกัน
ข้อต่อไป
ถ้าขยี้นะ
ไปกินนมวัวแทนนะครับ
ข้อต่อไป
เออกินนมวัวดื่มนมวัว
ผม ข้อต่อไปข้อสุดท้ายหนุ่มๆกลัวสาวๆนักตื้อฮะรู้ไหมฮะ
ตื้อยังไง
ตื้อหมายถึงว่าหนุ่มๆเนี่ยเขาชอบผู้หญิงที่มีฟอร์มบ้างอะไรบ้าง
อ่า
อืม
ถ้าเกิดคุณไปโทรแบบรู้จักกันวันแรกแลกเบอร์กันคุณโทรหาเขาเลยเย็นนั้น โอเคแรกๆจะคุยครับผมสวัสดีครับ
อ่า
ทุ่มหนึ่งโทรอีกแล้ว
อืม
4 ทุ่มโทรอีกแล้วนอนยังคะ
อืม
อ๋
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโทรปลุกนะคะ
อ
อืม
อยู่ๆมาทาแซงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาไม่ชอบนะ
อืม
อืม
เขาต้องแบบทิ้งจังหวะให้คุณแบบเหมือนกับมีจุดน่าค้นหาหน่อยนะฮะซึ่งผมเคยเจอแบบนี้โ
อืม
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 ทรมาแบบโอ้โหโทรมาเยอะมากจิกเลยอะ
อืม
เพิ่งรู้จักนะยังไม่รู้จักเลยไม่ชอบแล้วคือเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแล้วรู้สึกไม่เป็นอิสระ
อืม
ไม่โอเค
อืม
อยากจะโดดตึกตาย
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแล้วทำไมไม่ตายตายไปซะล่ะ
ขนาดนั้นเลย นั่นสิครับผมพูดถึงเรื่องโดดตึกตายรู้ไหมครับการโดดตึกเนี่ย
เออ
เสียงของการโดดตึก2ชั้นกับ10ชั้นต่างกันยังไง
เฮ้ยมันก็ต้องเดี๋ยวนะถ้า
ตุบ
ลงจากที่สูงมากเสียงมันก็จะแรงแรงกว่า
อ่
เอางี้
สิ
า
ฮะเฉลยเลยโดดตึก10ชั้นเสียงเป็นอย่างนี้ฮะ ตุบ
แล้วสองชั้นอ่ะ
อ่า
2ชั้น ตุบโอ้ยโอ้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย
เอ
แค่เจ็บขา
อ
มีลากขาออกไปด้วย
เออ เออ ลากขาไว้ด้วยลากออกไปเองเออ
ครับผม เนี่ยคุณต้องรู้ไว้แล้วกันนะฮะทั้งหมดนี้7ข้อนะถ้าเกิดรู้ไว้เนี่ยก็อาจจะเจอกับคู่ที่ดี
ค่
เออ
เข้ากันได้
ะ
ทำให้ผู้ชายรู้สึกอยากอยู่กับเรามากขึ้น
ค่ะ
ทำให้เรา
ครับ
ก็ได้
รู้จักกันมากขึ้น
ผม
อืม
นะคะ
ช่วงนี้ดีจริงๆเลยทำให้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยรู้ใจกันมากขึ้น
ใช
หวังว่าจะเป็นอ่ย่างนั้นนะฮะ
เข้าใจกันมากขึ้น
พอ
เออ
จ้า
พูดไปเถียงกูทุกข้อครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณคุณพระมากๆค่ะ
ครับผมสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
ช่วงหน้ากลับมาเจอกับดนตรีดีๆที่รออยู่ค่ะ
บอกเลยค่ะ อากาศเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ร้อนธรรมดานะจ๊ะ ถ้าไม่อยากผิวเสียก่อนวัยอันควร คุณหมอสุรสิทธิ์อัศดามงคลศัลยแพทย์โรงพยาบาลบางมดแนะนำว่า ควรใช้ครีมกันแดดที่มี SPF 15 เป็นอย่างต่ำ และต้องทาก่อนออกแดดอย่างน้อย 20 นาที นอกจากนี้เสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ก็ช่วยป้องกันผิวจากแดดได้ดีอีกทางหนึ่ง ดังนั้นควรใส่เสื้อผ้าสีเข้ม มีเนื้อผ้าที่หนาหน่อย เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเรินร่าท้าแดดได้อย่างมั่นใจแล้วล่ะค่ะ สนับสนุนโดย สวยอย่างมั่นใจ สวยที่โรงพยาบาลบางมด สนับสนุนโดย AIS แป้ง White Super Fresh จาก Maybelline New York